สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งกับช่องวาดการ์ตูนกันเถอะนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาวาดเป็น ขนมหวาน ดีกว่านะครับ ต้อนรับอากาศร้อนของบ้านเรา ก็คือวันนี้เราจะวาดเป็นไอติมนะครับ ไอติมจะเป็นลักษณะของไอติมแบบถ้วยแล้วกัน อันดับแรกนะครับ วาดถ้วยไอติม วาดแบบตรงๆมาเลยนะครับ แล้วก็วาดเป็น เส้นโค้งนะครับ วาดเส้นโค้ง แล้วก็ วาดเป็นขาของถ้วยไอติมนะครับ อ่า อย่างนี้นะครับ เดี๋ยวขอ ขยับให้ตรงนิดนึง เพราะว่าจริงๆแล้วในกระดาษมันตรง แต่ว่ากล้องมันเบี้ยวนะครับ ก็เลยวาดผิดนิดนึง คราวนี้ก็ เราจะวาดให้แบบ ถ้วยไอติมมีความหนาด้วย เพราะถ้วยไอติมจะใส แล้วก็วาดเป็นไอติมนะครับ รูปไอติม อ่า วาดให้แบบไม่ต้องติดขอบนะครับ เพราะว่าเรา คิดซะว่ามีขอบถ้วยอยู่ด้วย ด้านบนเราจะทำเป็น เส้นหยักๆนิดนึงนะครับ เพราะว่า ไอติมเราเป็นไอติมซันเดย์นะครับ มีแบบราดซอส ต่างๆด้วย ถ้าเป็น รสสตรอเบอรี่ก็ราดซอสสตรอเบอรี่ ถ้าเป็นรส ช็อกโกแลตก็จะราดซอสช็อกโกแลตนะครับ ที่เป็นน้ำ สีต่างๆตามรสชาติ อ่า นี่ก็ราดซอสลงไปนะครับ ปึ๊บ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  ต่อไปก็ลูกบนสุดนะครับ อย่าลืม เป็นหยักๆด้วย อ้าวลืมใส่เชอร์รี่ข้างบน ด้านบนเราจะมีเชอร์รี่ใส่ด้วยนะครับ เอาเป็นใส่เฉียงๆแล้วกันจะได้ไม่ไปทับเส้นเดิม ใส่ตรงนี้ นะครับ มีเชอร์รี่ด้านบนด้วย อ่า ลืมวิปครีมไม่เป็นไร เรากินไอติมแบบไม่ใส่วิปครีมนะครับ แต่เรา จะมีช้อนด้วย มีช้อนตักไอติมอยู่ด้วยนะครับ บางครั้งอาจจะวาดเป็นพวกมีโอโจ้มีอะไรมา ใส่ด้วยก็ได้ ถ้าจะทำให้ ไอติมของเราดูมี รูปแบบมากขึ้น แต่ว่าสำหรับรูปนี้ก็เอาเป็นแค่นี้ก่อนนะครับ ถ้าต้องการให้วาดรูปอะไรก็แนะนำกันมานะครับ สำหรับคลิปนี้อย่าลืมติดตามช่องของเราด้วยนะครับ วาดการ์ตูนกันเถอะ ก็สวัสดีครับ